ครับสวัสดีครับก็พ่อเบิร์ตนะครับกับแม่ปุ๊นะครับเราสองคนก็เป็นพ่อแม่น้องยินดีนะครับ ครับน้องยินดีก็มาตั้งแต่1ขวบนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็3ขวบแล้วนะครับก็เรียนที่นี่มา
2 ปี
2ปีนะครับอยู่ในห้องEnglish Program นะครับ
ค่ะก็สาเหตุที่เลือกสำหรับ Smart Child นะคะจุดเริ่มต้นเนี่ยเนื่องจากว่าชอบในความเป็นส่วนตัวที่ทางครูน้อยและครูเบิร์ตเนี่ยเข้ามาดูแลเด็กเองแล้วก็ให้เราดูสถานที่จริงนะคะถึงเราจะอยู่ไกลแค่ไหนหรือแม้ว่านั่นเป็นวันหยุดครูน้อยกับครูเบิร์ตก็จะสละเวลาเพื่อให้เรามา survey ก่อนนะคะท่านก็จะพาเราเข้าไปดูในสถานที่เรียนดูบริเวณรอบดูเรื่องความปลอดภัยดูกล้องดูหลักสูตรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราได้ความคุ้มค่าเรื่องความปลอดภัยตรวจสอบได้นะคะแล้วก็ตามมาด้วยในเรื่องของบุคลากรที่ครูน้อยครูเบิร์ตพยายามให้เราเข้าถึงนะไม่ว่าจะเป็นคุณครูแล้วก็มีการส่งกันบ้างในกรณีที่ช่วงเด็กมีเครื่องวัยทองอะค่ะทางครูน้อยและครูเบิร์ตไม่เคยปล่อยปละละเลยค่ะส่งข้อมูลตรงนี้ให้เราสองคนรับมือเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกหลักๆแต่พอมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเราสองคนเบาแรงขึ้นเบาใจขึ้นในการเลี้ยงดูลูกไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะคะตรงนี้ก็เลยชอบโรงเรียน Smart Child เป็นพิเศษแล้วก็ชอบผู้บริหารสองคนนี้ด้วยค่ะ
ครับแล้วก็บวกกับมีพี่ ที่รู้จักท่านหนึ่งนะครับเขาก็เป็นผู้บริหารอยู่ในองค์กรใหญ่นะครับเขาจังหวะได้คุยกันเขาก็เลย แนะนำที่นี่มาแล้วก็ลูกสาวเขาก็เรียนที่นี่ทั้งสองคนแล้วก็จบจากที่นี่ไปก็มีความสุขดีแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีเราก็เลยโอเคเลือกที่จะไว้ใจที่จะเรียนที่นี่ครับ
ค่ะก็จากจุดแรกๆนะคะเด็กๆพอเข้ามาเนี่ยทางคุณน้อยครูก็จะมีการ support คุณแม่ในเรื่องของสิ่งแรกที่เราต้องทำคือว่าเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับเขาก่อนนะคะสิ่งแรกที่เขาจะได้เนี่ยในเรื่องของอารมณ์เขารู้สึกปรับตัวได้มากขึ้นอันที่สองในเรื่องของกล้ามเนื้อมันเล็กนะคะในเรื่องของการขยับหรืออะไรพวกนี้ค่ะคือตัวน้องเองเนี่ยพัฒนาการไปได้ค่อนข้างดีขึ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันคุณน้อยครูก็จะส่งรายงานมาทุกๆ3 เดือนว่าน้องมีโอกาสที่ต้องปรับอะไรบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลยค่ะคือน้องพูดมากกว่าคุณแม่เลยค่ะตอนนี้เขาก็พัฒนาการไปค่อนข้างที่ดีนะคะและพอมาเรียนในคลาสของ EP สิ่งหนึ่งที่เขาได้เลยเราจับสังเกตได้เลยเนื่องจากว่าเราสองคนอาจจะได้ภาษาอังกฤษที่ไม่ทันลูกแต่ลูกกลับมาทำให้เราเนี่ยกลับมารักภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเขามักจะพูดในคำบางคำที่เราไม่คาดไม่ถึงอย่างเช่นคำว่าสกปรกหรือพวกนี้ค่ะเขาจะพูดสำเนียงได้อย่างชัดเจนไม่ผิดหวังเลยค่ะกับการเลือก ที่เรียนที่นี่ค่ะ
ครับแล้วก็พัฒนาการอื่นๆเนาะด้านอารมณ์ก็ดีนะครับเรื่องของการเข้าสังคมเรื่องของการแบ่งของเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีรายงานให้พ่อแม่ดูทุกวันนะว่ากินอาหารเป็นยังไงบ้างเข้ากิจกรรมเป็นยังไงบ้างขับถ่ายเป็นยังไงอะไรเงี้ยให้เราได้
น้ำ ใช่
เช็คลูกเราตลอดนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับ
รู้
มีโปรแกรมที่คอยตรวจสอบพัฒนาการลูกเป็นระยะระยะเสริมเข้ามานะครับว่า ลูกเรามีพัฒนาการ
ตกไหม
ดีหรือว่า
พอดีเกณฑ์
เข้าเกณฑ์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็ ถือว่าดีนะครับเรื่องของการเลิกแพมเพิร์สเรื่องของการ
ใช่
กินนมกล่องหรือว่าพัฒนาการตามวัยอะไรเงี้ยคือเขาก็ทำได้ตามที่เรา อยากให้เขาเป็นอะไรเงี้ยครับผม
อีกอัน ในช่วงระยะเวลาที่มีสถานการณ์โควิดอะค่ะคุณน้อยก็จะมีการให้ข้อมูลในเรื่องของความปลอดภัยสถานที่โรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณสุขนะคะในเรื่องของการควบคุมโรคหรือในเรื่องของการที่แบบคุณแม่ควรจะปล่อยเด็กมาในช่วงนี้ช่วงนี้อะไรมีคำแนะนำที่ต่อเนื่องค่ะทำให้เราไว้วางใจโดยตลอดว่าถ้าลูกเรามาอยู่ในสถานที่เนี้ยถ้าโอกาสจะได้รับเชื้ออย่างน้อยเราก็มั่นใจว่าคุณน้อยมีการประเมินและก็เกณฑ์พอสมหลักเกณฑ์พอสมควรในการปล่อยให้มันมีเหตุการณ์อะไรที่มันคาดไม่ถึงจริงๆอะค่ะตรงนี้ขอบคุณค่ะ
อืม อืม ครับ ครับก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่ท่านอื่นนะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เราสองคนไว้ใจนะครับก็เป็นที่ที่ไว้ใจได้ที่เราจะมาฝากลูกของเราไว้ให้เรียนที่นี่ มีสังคมที่มีพัฒนาการที่ดีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ดูแลดีแล้วก็รวมถึงบุคลากรทุกคนก็มีความใส่ใจแล้วก็ดูแลแล้วก็มีความรักในนักเรียนทุกคนอะไรเงี้ยครับ
ลองมาดูนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็เป็นคนปฏิเสธในเรื่องของอยากจะส่งลูกไปเนอร์เซอรี่เนื่องจากว่ามีข่าวมีโซเชียลที่มันมาตามกระแสตลอดเวลา
อืม
แต่พอได้ตัดสินใจลองดูสถานที่โดยการเข้าถึงบุคลากรอย่างเช่นผู้บริหารหรือว่าครูเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจว่าโอเคทำไมเราถึงจะต้องส่งลูกมา
อืม อืม
เพราะสิ่งที่เขาได้เนี่ยมันมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องหลายๆอย่างอะค่ะแม้กระทั่งตัวของคุณพ่อคุณแม่เองด้วยเพราะถ้าเกิดทาง คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านอย่างที่ทราบมาการเลี้ยงลูกในช่วงโควิดค่อนข้างยากพอสมควรเนาะแล้วก็เราสองคนเองก็ยังได้รับคำที่ปรึกษาดีๆจากครูน้อยและครูเบิร์ตเสมอมาก็เลยอยากจะให้ทางบ้านลองตัดสินใจส่งลูกเข้ามาที่นี่ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะตรงนี้นะคะ